สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินคนโสดทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ คนโสดชาวธาตุดิน ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้น ธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกรนะคะ เรามาเริ่มกันเลย หกเหรียญ คิงเหรียญนะคะ อืม พลังงานของคุณในเรื่องของความรัก การติดต่อสื่อสาร คุณมีโอกาสได้เจอใครสักคนหนึ่งนะคะ ผ่านเครื่องมือสื่อสารผ่านงาน โอ้ เป็นพลังงานของคนที่ห่างหายได้นะ วนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ นกไม่เห็นพลังงานใหม่สักเท่าไหร่นะคะ เป็นพลังงานของคนที่อาจจะเคยสานความสัมพันธ์กัน เคยคุยกันนะคะ มีปัญหากันไปหรือเขาเงียบนิ่งไม่ชัดเจนกับเรานะคะ อ่า แล้วก็มีการไม่ยอมกันด้วยนะคะ ที่ผ่านมาเนาะ เขาทำให้เรารู้สึกไม่ ไม่ไว้วางใจเขาได้นะคะ ที่ผ่านมาเนาะ มองว่าเป็นพลังงานของคนที่ไม่ใช่คนใหม่ เขาจะกลับมาง้อคุณนะคะ คนคนนี้ อ่า เขายังคิดถึงคุณนะคะ แอบดูแอบมองคุณอยู่ก็ได้ คนคนนี้นะคะ อ่า มีพลังงานของชาวธาตุดิน ธาตุลม คนที่ห่างหายจะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คนโสด อ่า ธาตุดินเป็นพลังงานของคนเก่านะ ขอดูซิว่าเป็นยังไงคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ อืม ตั้งแต่ไพ่ The Empress ขึ้นมาแล้วนะคะ นกมองว่าในเวลานี้เขามองคุณดีมากๆ แล้วคุณก็สำคัญมีผลต่อใจเขานะคะ นะ อืม ในบางกรณีเนี่ยก็คือเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ อันนี้ลองไปดูนะว่าคุณเป็นพลังงานไหน เขามีคนของเขาอยู่แล้ว แต่เขาอยากที่จะกลับมาในชีวิตของคุณก็เป็นได้นะคะ นะ ก็เพราะว่ายังรักยังคิดถึงคุณอยู่ อ่า อันนี้ชาวธาตุดิน คุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าขึ้นอยู่กับคุณนะคะ บางท่านบางคนมีการทำอะไรลับหลังกันนะคะ ที่ผ่านมาเนาะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มัน มันไปต่อไม่ได้ หรือเขาไม่ชัดเจนกับเรา เราก็ไม่ยอมเขาเหมือนกันนะคะ แต่ณเวลาเนี้ย เอ่อ ในใจเขาอะมีแต่คุณนะคะ แล้วก็เหมือนอยากที่จะติดต่อมา อยากที่จะพยายามในความสัมพันธ์นี้ต่อ อืม เนี่ย จริงๆนะ บางคนอะ คือเขาจะให้คุณกลับเข้าไปเป็นคนในความลับของเขาเหมือนเดิมนะคะ ในกรณีที่เขามีครอบครัวแล้ว แต่ถ้าไม่มีเนี่ย นกมองว่าในเวลานี้คือกลับมาเห็นคุณเห็นค่าของคุณมากๆนะคะ นะ ชาวธาตุดิน ตัวเขาเองเนี่ย รู้สึกว่าช่วงที่ไม่มีคุณอะเหงามาก ว้าเหว่มาก คนที่เข้ามาเขาก็ไม่ได้สนใจใครเลยนะคะ อ่า ทีเนี้ย นกรู้สึกว่าเขาอะอยากจะ กลับเข้ามาพยายามกับคุณอะแต่ดูเหมือนเอ่อชาว ธาตุดินจะมีกำแพงกับเขาเหมือนกันนะคะ ขอดู อืม คุณมีกำแพง คุณไม่ไว้วางใจเขาแล้ว คุณเริ่มที่จะมีกำแพงกับเขา คุณกลัวนะคะ ที่ความสัมพันธ์อาจจะเหมือนเดิม เขากลับมาเขาจะจริงจังไหม เรามีความรู้สึกไม่ปลอดภัยกับคนคนนี้นะคะ นกว่าเขากลับมาดูเหมือนจะ อยากจะชัดเจนนะคะ ในครั้งนี้ อยากจะเริ่มต้นใหม่ให้มันดีกว่าเดิมเลย เหมือนเขามีความพร้อมมากขึ้น ความพร้อมมากขึ้นก็คือตัวเขาเองอะพร้อมที่จะแบบอยู่ในความสัมพันธ์นี้ พร้อมที่จะพัฒนา พร้อมที่จะชัดเจนนะคะ นะ อาจจะด้วยสถานะการ เรื่องส่วนตัวของเขาด้วยนะ ที่ตอนนี้เขาพร้อมแล้ว ตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่มั่นคง เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีคอมมิตเมนต์ก็ได้นะ แต่ตอนนี้เขาพร้อมมาก เขาคิดว่าคุณคือความสุขของเขาอะค่ะ เขาอยากมาอยู่เคียงข้างคุณ อยากทำให้คุณมีความสุขนะ อืม Magician นกมองว่าคนคนนี้จะทำทุกอย่างแหละ เพื่อที่จะได้รับโอกาสจากคุณนะคะ แล้วก็ เอ่อ แล้วถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เขามีพันธะภาระอะไรที่จะต้องเคลียร์ต้องจัดการเหมือนเขาไป ไปเคลียร์ไปจัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาถึงกลับมา อืม เพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เพื่อที่จะมาทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันเติบโตมั่นคง มีความสุขนะคะ เป็นความรักที่ยั่งยืนเนาะ มาดูซิว่า เขาจะทำอย่างไรอีกคะ โอ้ เดวิลนะ เขาตัดคุณไม่ได้จริงๆนะคะ อืม บางท่านบางคนยังรอคนคนนี้อยู่ ยังคิดถึง อืม เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแบบ เหนื่อยนะคะ ก่อนหน้านี้เลือกที่จะไม่ไปต่อ แต่ท้ายที่สุดอะ ก็ยังมีใจให้กันอยู่ตัดกันไม่ขาด อาจจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณนะคะ ที่ที่ถอดใจออกจากความสัมพันธ์นี้ที่ผ่านมา แล้วณเวลานี้ก็ ตัดใจจากกันไม่ได้นะคะ มี มีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากนะ ทั้งคุณและเขา ตัดกันไม่ได้ ขายกันไม่ขาดเนาะ มาดูสิคะว่าแล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยแนวโน้มจะเป็นยังไงคะ หกดาบ คนคนนี้ จะเข้าหาคุณ เขาจะกลับมาจริงๆนะ The Lover นะคะ เขาอยากแต่งงานกับคุณอะ ถ้าคุณรอเขาอยู่เขาจะกลับมาค่ะ ถ้าคุณให้โอกาสเขา คุณรอเขาให้เวลาเขาที่จะแก้ไขแก้ปัญหา ของเขาให้เรียบร้อยเนี่ยนะ เนี่ยจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ เขาจะติดต่อคุณมานะคะ ให้โอกาสกันอยู่เลยนะคะ สำหรับความสัมพันธ์นี้คุณทั้งคู่จะพยายามอีกครั้งหนึ่ง อืม ห่างหายกันไป คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลได้นะ ขึ้นมาทุกธาตุเลยอ่ะ ชาวธาตุ ไฟ ชาวธาตุลมนะคะ คนที่เคยห่างหาย คนที่คุณอาจจะยังรอเขาอยู่ว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไหม เขาจะ ยังไงกับเราอะไรอย่างเงี้ย พ่อไม้แม่ไม้ขึ้นมาเนาะ เนี่ยคุณจะได้กลับมา เริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นพลังงานของคนที่ห่างหายกันไป แล้วก็ได้กลับมาเคลียร์ใจ ได้เคลียร์ปัญหา เคลียร์ สิ่งที่ติดค้างของฝั่งเขาให้มัน แล้วเสร็จนะคะ เพื่อที่จะได้กลับมา ในความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะ แนวโน้มก็ได้เริ่มต้นใหม่ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี เอ่อ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่แบบ คุณทั้งคู่จะตั้งใจในความรักครั้งนี้มากๆ ความรักของคุณจะเจริญเติบโตงอกงามนะคะ แข็งแรงนะคะ ในครั้งนี้เนาะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณได้นะคะ มาดูซิไพ่สรุป เขาจะตั้งใจค่ะ ในครั้งนี้นะ เป็นคนไกลได้แล้ว แล้วการกลับมาครั้งนี้เขาไม่อยากห่างไกลจากคุณอีกแล้วนะคะ เขาไม่อยากที่จะห่างจากคุณไปไหน เขาอยากจะอยู่เคียงข้างคุณ สร้างอนาคตร่วมกัน มีความหวังร่วมกันนะคะ เขาหลงไหลในความเป็นชาวธาตุดินมากๆนะ นกมองว่าอย่างนั้นนะคะ ให้สรุปก็คือเป็นความรักที่โรแมนติกอะค่ะนะ มองกันด้วยสายตาของ คนรัก ที่ตกหลุมรักแฟนตัวเอง คนรักของตัวเองอะไรแบบนั้นอะ นกว่าปัญหาที่มีนะคะ คุณทั้งคู่จะมีทางออก แล้วก็คนคนนี้เขา ตื่นรู้เรื่องของคุณแล้วนะคะ เขาได้คำตอบแล้วในความรักครั้งนี้ว่าเขาต้องการคุณอะนะ เนี่ยคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะแบบ เป็นคนที่ดูโฟกัสเรื่องงานนะคะ นิ่งเงียบไม่ค่อยใส่ใจคุณก่อนหน้านี้นะคะ ทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกนะ แต่ตอนนี้การกลับมาของเขาคุณจะเห็นเลย ความสม่ำเสมอ ความใส่ใจที่เขาจะมีให้กับคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ The World นะคะ รักแท้ รักที่ สิ้นสุดอยู่ที่กันและกันนะ ไม่ปรารถนาใครอื่นแล้วนะ คุณทั้งคู่เลือกกันและกันเนาะ แล้วก็ความรักครั้งนี้นะคะ จะได้สมหวังนะคะ พลังงานไพ่ใบนี้นะ ขอคุณอย่าได้กังวลใดๆนะ คุณทั้งคู่จะกลับมา เป็นคนรักที่แบบ เสพติดซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ คุณทั้งคู่ยัง ยังปรารถนาซึ่งกันและกันอยู่นะคะ เขาก็ปรารถนาคุณมากๆ โอเคค่ะ วันนี้นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ